ขอปรับ Multi Effect ในงบไม่เกิน 6,000 บาท ไหวไหมพี่
สบายกดไปก่อน30วิเลยต่อให้ไง
ต่อให้โหสุดยอดจริงๆ
คือไปทางเก่งอ่ะ
โหนี่เพิ่งปรับครั้งแรกนะ
ใช่แล้วนี่พี่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะพี่ใช้ยานทิพย์ชัดๆเลย
นี่คือผู้ที่มีประสบการณ์การใช้ Multi Effect มากกว่า 10 ปีนะครับ
ถ้าให้เซตอีกทีนึงนะ3 preset เนี่ยนาทีเดียวก็เสร็จ เสียงเนี่ยดีเชื่อพี่
พี่เกมครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะ challenge พี่เกมหนึ่งอย่าง
โอเค
ผมขอให้พี่เกมเนี่ย set sound effect เสียง clean low gain high gain
โอเค
ตัวละ 1 นาทีกับ effect ในราคาไม่เกิน 6,000 บาท ไหวไหมพี่
สบาย
เดี๋ยวไปเลือกกันข้างล่างกันพี่
ไป มีตัวไหนบ้าง scope ให้พี่ก่อน
mooer GE 100 นะครับ แล้วก็จะมี mooer GE
พี่ช่วยถือนี่1
150 แล้วก็จะมี 150 Pro
2
โห จะหนักเอานะพี่
2แล้วนะ
แล้วก็ตัวนี้ครับ เอาตัวไหนดีพี่
ตัวไหนก็ได้แม็กเลือกดีกว่าอยากให้พี่ใช้ตัวไหน
นี่ผมว่าตัวนี้เลยพี่
mooer
ปริมปริม 6,000 5,900
GE 150 Pro
ใช่ครับ มันมี 2 รหัสคือตัวมีแบตกับไม่มีแบต ถ้าตัวไม่มีแบตเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า
เท่าไหร่นะตัวนี้เท่าไหร่
5,900 ตัวไม่มีแบต
เกือบ 6,000 นะปิ่มๆอ่ะเลือกตัวนี้เอาตัวนี้อ่ะ
ปริมปริมอ่ะตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ
ไปวัดดวงกันพี่ว่าพี่เกมจะทำไหวไหม อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ท่านผู้ชมว่าเนี่ยคือครั้งแรกของพี่เกม เขินไหมพี่
ไม่เขินแต่ว่ากำลังจะ
<laughs>
รวบรวมว่ามันไปทางไหนบ้างวะเนี่ย
ต้องบอกว่าอันเนี้ยเราทำการบายพาสทั้ง
โอเค
3 สล็อตไปแล้วที่จะต้องเป็น Clean Low Gain High Gain ตัวแรกก่อนเลย จับเวลาครับผม ไปครับพี่
พี่ไป amp ก่อนเลยอันนี้ on off อันนี้ไม่เอานี่พี่ต้องเลือก amp ก่อน โอ้โห amp เยอะด้วยนะแล้วเวลาก็น้อย
Contrast กันสุดๆ
ใช่อ่ะนี่พี่เลือกสิ่งที่ชอบกด on amp มายัง amp มาแล้วแต่ cab ยังไม่มาคราวนี้ถ้าจะไป cab เราก็เลื่อนไปตรงนี้ โถมันมีอะไรยากกว่านี้ไหมอ่ะ
นี่
R1 คูณ12 on มาแล้วคราวนี้พี่จะ scroll ดูไมค์ โอเคแม็กไม่ต้องดูหรอกเวลามันไม่พออยู่แล้ว
<laughs>
พี่เพิ่มเบสไป mid เพิ่มมาสัก
โหนี่เพิ่งปรับครั้งแรกนะ
ใช่แล้วนี่พี่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะพี่ใช้ยานทิพย์ชัดๆเลยดูนะครับท่านผู้ชมเอาไม่มีเวลาคุยกับท่านผู้ชมดีกว่า ไม่มีโทษ
เร็วพี่ตอนนี้เหลืออีก
ไม่ต้องดูเวลามันไม่พออยู่แล้ว
15 วิ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเริ่มมาเป็นเสียงแล้วจริงๆท่านผู้ชมก็ลองทำที่บ้านได้นะครับถ้าว่าง
จริงๆผมว่าเวลามันเหลือเฟือเลยนะพี่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องชวนคุยไม่ต้องชวนคุยต่อไปเราต้องใส่ reverb ใช่ไหม
<laughs> ครับ
reverb เราเลือกประเภทได้นะครับท่านผู้ชมนี่เราเลือกประเภทได้ ถ้ามันมีเวลาเราจะไม่เป็นแบบนี้
ครับ
แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่มีเวลา เรียบร้อยอะไรที่ทำเร็วอ่ะมันมักจะไม่ดี
แล้วเล่นเร็วๆอ่ะพี่
เล่นเร็วๆก็ต้องให้เคลียร์แต่ตอนนี้เวลาเริ่มไม่เคลียร์แล้ว
<laughs> มาดูกันนะครับว่าพี่เกมจะเซต mooer G150 Pro ให้เหมือนซาวแบบที่พี่เกมชอบได้หรือเปล่านะครับ
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวนิดเดียวเท่านั้นเลย คือถ้าหยุดเวลาได้ควรจะดีแต่ว่าขอนิดเดียว แป๊บเดียว55พอ เอาละ save เลย
เอาแล้วปุ๊บหยุดเวลาครับ
1 นาที 27 วิ
ไม่พี่โกงไปต้อง 2 3 นาที
ฮะ โอ้
<laughs> โอเคและนี่คือเสียงแบบที่พี่เกมชอบนะครับ ฟังได้เลย
1 นาทีพี่ก็ยังเถียงว่า1
ใช่
นาที
ครับ1 นาทีครับผม
ก็ได้ครับแม็กบอกก็ได้วะ
<laughs> ก็ถือว่าพี่เกมเนี่ยปรับซาวตัว mooer G150 นะแบบนี้ไปเลยนะครับ
ผม save โชว์เลย
นี่เอาชัวร์ๆไปแบงค์บีครับพี่ตัวถัดมา
Low gain นี่ต้องเป็นตู้วะว่าเป็น overdrive ก็ได้ถ้าเป็น overdrive เราจะโกงได้ก็คือเราจะ
ไม่ได้
save จาก preset นั้นแล้วใส่ overdrive
มันผิดจรรยาบรรณมือกีตาร์
มันผิดตั้งแต่พี่มาตรงนี้แล้วล่ะ
พร้อมไหมฮะ3 2 1ลุยครับ
เราอย่างแรกนะครับท่านผู้ชมเราเข้าไปที่ amp ก่อน แล้วเราค่อยเลือก amp นะครับค่อยๆเลือกไปนะครับมี amp เยอะเราก็หมุนๆไปนะครับถ้าเป็น low gain พี่มองเป็นพวก Vox นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีโมเดล Vox นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า Vox ในนี้เขาเขียนว่าอะไรน้องแม็กรู้ไหมว่า Vox เขาเขียนนี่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 ไม่ต้องถามแม็กไม่ต้องพูด
เนี่ยไม่ให้โอกาสผมเลย
โอเคคราวนี้เราได้นี้แล้วเราจะเอา cab ก็น่าจะเป็นพวก UK 212 on โอเคคราวนี้เราจะไปตรงนี้กลับมาที่เดิมขอฟังเสียงก่อน โอ้โห
โอ้ยเสียงดี
ยัง gain ได้แล้วแต่ว่า high เยอะไปหน่อยนะครับเราก็ต้องลด high ไปแล้วก็ preset เราก็อันนี้ master แน่เลย MST เรา preset โอเค
นะฮะนี่คือผู้ที่มีประสบการณ์การใช้ Multi Effect มากกว่า 10 ปีนะครับ
ไม่ต้องพูด เราจะเห็นว่ามันจะมีอาการของเบสมันจะทุ่มๆนิดนึงนะครับเราก็ลดเบสลงไปหน่อย เพิ่ม master ขึ้นนิดนึงเวลาไม่ต้องจับก็ได้จริงๆครับ
ทำทันอยู่แล้ว
ไม่ทันหรอกใครมาก็ไม่ทันผมเปลี่ยนเป็นสปริงบ้างนี่ on decay ผมเอาสัก55มันจะได้ตามพอดีนะครับแล้วก็เลเวลบางคนงงนะนึกว่าผมกอภาพนี่ผมทำเร็วที่สุดแล้วแล้วเราไม่เคยใช้ไงยังไม่หยุดพูดอีก
สาบาน <laughs>
โอเคเราจะเห็นว่ามันมี decay มากไปแล้วก็เลเวลตรงนี้มากไปเราลดโทนลงมานิดนึง แล้วก็เราไปดูที่ cab
เลือกใหม่ฮะเลือกใหม่
2 นาทีแล้ว นาฬิกามันเร็วไปเปล่า เสร็จแล้ว
เอาแล้วนะฮะ
เสร็จแล้ว
หยุดเวลาครับ
2 นาที 44.04 ตัดเวลาที่แม็กคุยกับพี่ไป พี่ก็จะทำประมาณสัก 44 วิใช่
นี่พี่คุยกับผม 2 นาทีเลยเหรอเนี่ยโอเคอันนี้ถือว่ามีเขาเรียกว่าพัฒนาการผมใช้คำนี้ได้ไหม
ได้
ที่ดีขึ้นครับ
สมองของพี่อะดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย
<laughs> ลองฟังเสียงดูครับ
โอเค อันนี้เป็น Vox นะครับ เสียงเนี้ยดีเชื่อพี่ หน้าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลย
กด save กด save พี่ sound สุดท้ายครับ High Gain
กดไปก่อน 30 วิเลย ต่อให้ไง
ต่อให้โหสุดยอดจริงๆไปครับผมลุย
คือไปทางเก่ง เอายังอ่ะ โอเค อย่างแรกนะครับ ไปที่ amp เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็กดเลือกนะครับ ก็ถ้าจะเป็น high gain ก็มี 2 อย่างก็คือ Marshall กับ Mesa นะครับ ซึ่งเราเจออะไรก่อนเราก็เอานั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่เจอนะครับ ไปอะคูสติกไปอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
โมเดลเขาให้มาเยอะพี่
เฮ้ย พี่เห็น JCM อะไรแวบๆ
เอ้ย
J800 นะครับ แล้วก็พี่จะเปลี่ยนไปที่ cab น่าจะเป็น 42 960 แล้วก็ Marshall เขาจะมีการเซตเขาเรียกว่า everything on 10 นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้อง on 10 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใกล้เคียงแล้วน่ะ
character ออกแล้ว
คราวนี้noise gate ไม่ต้องใส่ เพราะว่าอันนี้เป็น pickup noiseless ตัวนี้มีขายด้วย
นี่อู้ tie-in กีตาร์ซะแล้ว
ใช่ ฮอเลย ปกตินั่งแต่เครื่องบินไง ไม่เคยนั่งฮอ จริงๆก็เสร็จแล้วนะเนี่ยผมพี่ปรับ reverb ก็เสร็จแล้ว decay อาจจะมากนิดนึง pre-delay พี่ประมาณนี้ tone reverb ประมาณนี้ Lost Master ลง พี่ขอแก้สุดท้ายครับ เขาเรียกว่า recheck หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า final check อาจจะต้องลดแหลมลงนิดนึง เสร็จแล้ว นี่เร็วกว่าเดิมเห็นไหมถ้าให้เซตอีกทีนึงนะ3 preset เนี่ยนาทีเดียวก็เสร็จ
นาทีเดียวเสร็จ
ยังไม่เสร็จหรอก
เป็นไงบ้างครับอันนี้ถือว่าได้ซาวที่พี่เกมต้องการเลยครับ
ด้วยเวลา ก็นี่คือเร็วที่สุด แล้วก็ด้วย UI ของตัวเนี้ยบอกตรงๆว่าไม่เคยใช้เลย คือแม็กก็แค่มาบอกว่าอันเนี้ยไปทางไหนไปทางไหนแล้วพี่ก็ลุยเลย สัญชาตญาณแรกก็คือตามโจทย์ก่อนเลือก amp เลือก cab แล้วก็คัดในสิ่งที่เราต้องการให้เร็วที่สุด
จริงๆชั่วโมงหนึ่งพอไหม
ได้เลย
ได้เลยสบายเนาะ
ได้ ใช่ครับ
ซึ่งไอ้สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าแบบพี่เกมสามารถเลือกมาหยิบใช้ตามโจทย์ต่างๆได้เลยไหม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สาระแล้วเนาะประสบการณ์ก็คืออาจจะต้องรู้โมเดล amp ก่อนเช่นเขาเขียน
ครับ
J 800อย่างเงี้ยเราก็ต้องเดาว่า อ๋อ มันอาจจะเป็น JCM 800 Marshall Vox อาจจะเขียน UK อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็น amp ฝั่งอังกฤษ Deluxe Reverb อาจจะ DLX อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเรื่อง Cab จริงๆพี่ก็ match cab ตามที่เราต้องการอยู่แล้ว
อย่างตัว Vox พี่ก็จะเป็น 212
ใช่ใช่ก็พยายามให้มันตรงรุ่นก่อน อย่างน้อยเราก็รู้ศักยภาพว่าเออพอเราได้ยินยากเราก็คัดให้เร็วที่สุด
อันนี้คือปรับคร่าวๆเรียกว่าไวๆรีบๆ เมื่อกี้ก็คือตกแล้วก็คือตัวละประมาณ
รีบ
2 นาที
2นาทีนิด
มีแค่ตัวแรกที่อาจจะเขาเรียกทำความคุ้นชินกับระบบ
ๆถ้าเรารู้ระบบ dial ต่างๆหรือรู้
อืม
UI อ่ะพี่ว่ามันจะเร็วกว่านี้ ตอนนี้มันเหมือนเราเสียเวลาที่ปุ๊บแล้วเฮ้ยไปไหนต่อวะ
อืม พอเป็นชีวิตจริงจริงๆ3นาทีนี้ไม่ต้องเร็วขนาดนั้นก็ได้
พี่นิยามสุดท้ายเลยนะครับ
อืม
ยิ่งเวลาเยอะ คุณจะมีเวลาปั้นผลงานของคุณได้ดีมากขึ้น แต่ยิ่งเวลาน้อย
อืม
shape รูปปั้นของคุณก็จะแบบได้มากลมๆประมาณนึง
ครับ วันนี้เหมือนแค่สาธิตให้ดูนะครับเป็นการ challenge พี่เกมว่าปรับ effect ให้เร็วที่สุดที่งบไม่ได้แพงมากเนี้ยเพียงเท่านี้เราก็ได้ซาวด์ที่เราต้องการกับ
ครับ
effect ในราคาที่ไม่ได้สูงข
ถูกต้อง
นาดนู้น
ขอให้เรารู้ว่าต้องการอะไรกับเสียงที่เราจะปรับไปเท่านั้นเอง
ครับ โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกมมากครับที่มาเล่นเกมอะไรกวนๆแบบนี้
ขอบคุณครับ
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม